นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยนะคะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงทะลุ สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียสไปแล้วค่ะ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมแดดหรือว่าโรคฮีทสโตรกนะคะซึ่งในช่วงสงกรานต์แบบนี้หลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมการแสดงกลางแจ้งอย่างขบวนแห่ขบวนแห่นางสงกรานต์ขบวนแห่ ดอกบุพชาติต่างๆดังนั้นขอแจ้งเตือนค่ะท่านต้องระมัดระวังแดดแรงๆแบบนี้แหละจากอาการป่วยด้วยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวที่เดินทางไปเที่ยวขอแนะนำให้พี่น้องประชาชนป้องกันตนเองจากอากาศร้อนค่ะ เลือกสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเนื่องจากว่าสีเข้ม ดำเทากรมท่ามันจะเป็นการดูดแสงค่ะและมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงอากาศร้อนได้มากขึ้นดังนั้นสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆมันจะระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีและควรเข้าพักในที่ร่มเป็นระยะระยะค่ะ ระหว่างวันดื่มน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆไม่ต้องรอให้หิวน้ำนะคะท่านสามารถจิบน้ำได้ตลอดทั้งวันดื่มน้ำเนี่ยสักประมาณ สองถึงสี่ แก้ววันในทุกๆชั่วโมงแต่ไม่ต้องดื่มรวดเดียวนะคือจิบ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 เอา เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนแอลกอฮอล์ช่วงนี้ท่านหลีกเลี่ยงไปก่อนเลยเพราะมันจะทำให้ร่างกายของท่านขาดน้ำได้ง่ายส่วนกลุ่มเปราะบางต่างๆกลุ่มเปราะบางทั้งหลายช่วงนี้หลีกเลี่ยงการออกแดดจัดนะคะให้อยู่ในห้องที่มีการระบายอากาศได้ดีส่วนใครที่ไปพบผู้ป่วยที่เป็นลมแดดเป็นฮีทสโตรกมาแนะนำวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันหน่อยค่ะคือถ้าท่านเห็นใครเป็นลมเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องทำคือนำคนที่เป็นลมนำผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาไว้ในที่ร่มให้เขานอนราบนะคะหลังจากนั้นคลายเสื้อผ้าให้มันพอหลวมๆปลดตะขอกระดุมกางเกงสักหน่อยค่ะถ้าเสื้อมีกระดุมคอก็ปลดเขาสักหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ไม่ต้องปลดทั้งหมดนะคะเอาให้พอหลวมๆพอแล้วก็ลดอุณหภูมิร่างกายให้ต่ำลงโดยเร็วใช้วิธียังไงรู้ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าชุบน้ำชุบน้ำเย็นก็ได้ค่ะเช็ดตัวและใช้พัดลมเป่าคลายความร้อน หากว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวมีสติแล้วให้ดื่มน้ำตามค่ะ แต่ถ้าหากไม่รู้สึกตัวระหว่างนั้นคนข้างๆต้องรีบโทรหนึ่งหกหกเก้าแจ้งให้รถพยาบาลมารับโดยด่วนเพราะ โรคลมแดดแบบนี้นะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะถ้าหากเราปฐมพยาบาลไม่ถูกวิธีอันตรายถึงชีวิตค่ะ